สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ หวานเจี๊ยบทั้งสามคู่นะครับเมื่อวานนี้เราเชียร์ ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับก็เอาชนะไปได้นะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับทั้งที่โดนนำก่อนด้วยนะครับ รวมไปถึงเรอัลมาดริดนะครับก็ได้ประตูในช่วงท้ายเกมรอดตายเหมือนควายขวิดนะครับก็เอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งเช่นเดียวกัน ส่วนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไม่รู้ว่าไปโกรธอะไรมานะครับ ถล่มนะครับชาไดนาโมซาเกร็บไป เก้าประตูต่อสองโอ้แม่เจ้าตอนแรกครึ่งแรกนำอยู่
Okay.
สามศูนย์ บอกครึ่งหลังนี่มาโดนรวดเดียวสองลูกใจตุ้มๆต่อมๆเอาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแต่สุดท้ายก็ไม่รอดเงื้อมมือพญา มัจจุราชอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปได้นะครับถล่มเละเทะเลยนะครับเก้าประตูต่อสองนะครับ
Okay.
ส่วนใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับนะถ้าเข้ามาในช่องแล้วนะฮะที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไปด้วยละกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับคลิปคลิปที่ทำมาเพื่อเพื่อนๆทุกคนนะฮะนะจะได้ไปคัดเลือกกันนะครับว่าวันนี้จะเชียร์คู่ไหนนะครับจะเชียร์ทีมไหนนะครับมุมมองทัศนะของผมมุมมองมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เฮกันไปสองวันสามวันติดติดแล้วนะครับโอเค ส่วนถ้าใครนะครับ ยังไม่มีที่ดูฟุตบอลหรือว่าเชียร์ฟุตบอลหรือว่าลุ้นฟุตบอลกันนะครับก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ไลน์แอดที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับแอดมาเป็นเพื่อนกันได้นะครับรับรองว่าได้ลุ้นทุกคู่ได้สนุกทุกคู่แน่นอนนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นลีกเล็กลีกใหญ่นะครับมากันหมดนะครับส่วนใครที่เอาทัศนะผมไปนะครับ ก็ เอาไปเชียร์ได้เลยนะครับในทางด้าน ไลน์แอดที่ผมขึ้นอยู่นี้นะครับนะ มาเก็บตกควันหลงนะครับสำหรับสาวกลิเวอร์พูลสาวกหงแดงอย่างเรานะครับเมื่อวานนี้ก็แม่โดนซะเร็วเลยนะครับนาทีที่สามนะครับแม่ปูลิสิตยิงอย่างคมนะฮะ พลาดนิดเดียวไม่ได้เลยนะครับแม่ สงสารจริงๆเลยนะครับ <laughs> คอสตาซิมิกานะครับดูมึนๆงงๆเลยนะฮะแย่งไปมงก็จะเข้าไปแย่งมงก็ดันมงไม่ได้นะฮะโดนโต้กลับมาเรียบร้อยเลยเสียประตู แล้วก็โชคดีนิดนึงนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับตอนนั้นนี่เกมเป็นของทางด้านมิลานนะฮะจริงๆต้องยอมรับว่ามิลานทำได้ดีกว่าประมาณ หกนาทีถึงสิบนาทีแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นพอ ปฐมพยาบาลนักเตะเจ็บเรียบร้อยแล้วก็กลับมาเล่นกันใหม่กลายเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่ครองบอลได้ดีกว่านะครับแล้วก็ ยิงได้สองประตูนะครับจากโกนาเต้นะครับในช่วงนาทีที่ ยี่สิบ กว่าๆนะครับแล้วก็ มาได้ประตูที่สองช่วงท้ายเกมนะครับจากทางด้านเวอร์กิลฟันไดนะครับมงทั้งสองลูกเลยนะครับแหมตัวประกบของ เอซีมิลานก็พลาดกันไปหมดนะครับนะ ปล่อยให้ยักษ์ใหญ่อย่างฟานไดอย่างโกนาเต้นะครับขึ้นไปมงโล่งๆอย่างนั้นก็ไม่เหลือนะครับส่วนครึ่งหลังเริ่มมาก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับที่ครองบอลได้เหนือกว่าอยู่ดีนะฮะก็ มาได้ประตูที่สามนะครับจากโดมินิกสบอลไลน์นะครับในการทำเกมโต้กลับอีกแล้วนะครับ ก็เป็นทางด้านโคดี้กักโปนะครับที่ ผ่านบอลมาให้ทางด้านโดมินิกสบอลไลน์นะครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อชาวฮังการีนนะครับคนนี้นะครับที่ยิงเข้าไปสามประตูต่อหนึ่งก็เอาชนะอย่างได้สรูจริงๆมันก็น่าจะมากกว่านี้นะถ้าโมซาร่าไม่ยิงจน ผ่านสองลูกนะครับแล้วก็ถ้าโชต้าไม่ยิงออกนะครับนะ ในลูกนั้นนะที่การยิงด้วยเท้าซ้ายนะครับแล้วก็การที่เข้าไปชาร์จผู้รักษาประตูนะฮะลูกนั้นถ้าคมๆหน่อยนะครับก็น่าจะได้อีกหนึ่งประตู แล้วก็การยิงไกลของโคดี้กักโบเมื่อวานนี้เล่นดีมากๆนะครับแล้วก็การยิงของเจ้า หนูนุ่นนะครับก็ยังเป็นที่น่าเคลือบแคลงใจอยู่ว่าจะได้ไปต่อกับลิเวอร์พูลไหมถ้าฟอร์มยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ นะส่วนคนที่เล่นโดดเด่นเหลือเกินนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องชมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับหลังจากที่เจอทานาฟอเรสต์ ทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับนะเปิดบอลค่อนข้าง เละเทะไปหมดแต่ว่าวันนี้โอ้โหโชว์สุดยอดนะครับโชว์ฟอร์มสุดยอดไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับนะครับ เกมรุกก็เปิดบอลได้ค่อนข้างแม่นยำเลยนะฮะเกมรับก็เอา ลาฟาเอลเลอานะฮะอยู่เลยนะครับนะแม้ว่าจะมีหลุดลอดไปบ้างแต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับ ส่วนทางด้านกราเฟนแบกนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับโอ้โหสุดยอดนะครับ ทางด้านอาร์เนอร์ชลอตนะครับที่จับกราเฟนแบกมาเล่นในตำแหน่งนี้กลายเป็นของง่ายของเขาไปซะอย่างนั้นนะครับเล่นโอ้โหใครเล่นนี่ก็ทำว่าทำดูเหมือนว่าจะยากเย็นนะครับแต่ว่ากราเฟนแบก เล่นได้แบบง่ายดายนะครับนะออกบอลง่ายๆนะครับพลิกบอลสวยๆนะครับเข้าสกัดตัดบอลดักทางบอลได้แบบเฉียบคมนะครับแต่ก็ มีข้อสงสัยอยู่นะครับเมื่อไหร่อาร์เนอร์ชลอตจะพักกราเฟนเบิร์กว่างเออปล่อยให้คนอื่นลงบ้างได้ไหมกลัวเจ็บกลัว ล้ากลัวอะไรเหลือเกินนะครับกลัวบาดเจ็บนะครับกลัวฟอร์มดีๆอย่างนี้จะหัดหายไปนะครับโอเค ถ้านัดหน้าเจอบอร์นมัธก็ลองลองสลับดูบ้างก็ได้นะครับหรือไม่ก็นัดที่เจอกับทางด้าน เวสต์แฮมนะครับในศึกคาราบาวลีกครับก็พักๆกันหน่อยนะครับเนาะก็เอาใจช่วยนะครับพลพรรคหงแดงนะครับแล้วก็อาร์เนอร์ชลอตนะครับ ขอให้ทำผลงานได้ดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับไอที่แพ้ก็ช่างมันนะครับทิ้งมันไปเนาะ สาวกหงแดงมาเชียร์กันหน่อยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับก็ยังเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในรอบ เอ่อเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะจะรอบแบ่งกลุ่มก็ไม่ได้นะเพราะว่านี่แข่งเป็นแบบลีกนะครับคือทั้งหมดเนี่ย ทุกทีมเนี่ยจะเตะทั้งหมดแปดนัดนะครับโดยการจับฉลากนะครับเมื่อวานนี้ผมก็ลืมบอกไปนะครับที่บอกว่าเวอร์ชั่นใหม่มันเป็นอย่างไรลืมอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะฮะก็คือทั้งหมดทุกทีมเนี่ยมีทั้งหมดเอ่อ น่าจะประมาณ สามสิบหกทีมนะครับสามสิบหกทีมเนี่ยก็จะเตะพบ เอ่อเจอจับฉลากไปเจอกับใครไม่รู้แหละบ้านใครบ้านบ้านตัวเองหรือจะบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยแปดนัด ก็คือเป็นเหย้าหกนัดเยือนหกนัดเอ้ยเหย้าสี่นัดเยือนสี่นัดนะครับแล้วก็เก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ อันดับอันดับหนึ่งถึงแปดเนี่ยจะ ไปรอนะครับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ ส่วนอันดับเก้านะครับถึงอันดับที่ เท่าไหร่ละอีกสิบหกทีมอะนะเก้าถึงเท่าไหร่ไม่รู้นะยี่สิบสี่หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้นะ ก็จะไปเล่นใน รอบเพย์ออฟนะครับ ก็หาผู้ชนะไปพบกับทางด้านแปดทีมที่ มีคะแนนนำเป็นจะเป็น มีคะแนนนำอยู่อันดับหนึ่งถึงแปดนะครับต่อไปนะครับแล้วก็เล่นน็อกเอาท์กันไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลก็ต้องเก็บแต้มให้อยู่ในหนึ่งถึงแปดให้ได้นะครับเพื่อที่จะลดช่องว่าง แล้วก็ลดจำนวนแมตช์ลงไปนะครับมันก็จะเป็นประการเช่นนี้นะครับจริงๆก็คล้ายๆกับซุปเปอร์ลีกหรือเปล่าวะ <laughs> อ่ะเรามาคู่แรกกันดีกว่าเนาะไม่ต้องห่วงไม่ต้องสนใจอะไรกันแล้วไปเลยคู่แรก เอ่อเตะในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับระหว่างสปาร์ตาปรากนะครับทีมจากเช็กนะครับเจอกับทีม เรดบูลซาบวกนะครับทีมจากทางด้านออสเตรียนะครับก็ เป็นทีมที่เอ่อฤดูกาลที่แล้วนะครับสปาร์ตาปรากก็ถือว่ามีโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะฮะนะก็เล่นเอาลิเวอร์พูลค่อนข้างแย่ได้เหมือนกันส่วนเรดบูลซาบวกนะครับก็มาในมาดแมนใหม่นะครับอ่าก็ได้เป๊ปไบรเดอร์นะครับจะเป็นกุนซือผู้ช่วยนะครับของเจเกนคล็อปนะครับเข้าไปเป็นนายใหญ่ของทางด้านเรดบูลซาบวกนะครับซึ่งมีนักเตะให้เลือกใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาวรุ่ง แต่ว่าทางด้านเป๊ปลินเดอร์ก็โชว์ศักยภาพแล้วก็รีดฟอร์มของทางด้านนักเตะออกมาได้ดีค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะทั้งคู่เนี่ยไม่เคยเจอกันอย่างเป็นทางการนะครับมีแต่อุ่นเครื่องกันนะครับก็เป็นทางด้าน เรดบูลซาบวกนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะกับสปาร์ตาปรากแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับส่วนทางด้านฟอร์มของสปาร์ตาปรากนะครับสิบสามนัดรวมทุกอย่างเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบอลลีกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกอะไรมาเนี่ย โอ้ชนะไปถึงสิบเอ็ดนะครับเสมอสองยังไม่แพ้ใครเลยส่วนผลงานในบ้านก็ หกนัดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยเช่นเดียวกันนะครับชนะสี่แล้วก็เสมอไปสองนะครับ ส่วนทางด้านเรดบูลซาบวกนะครับก็ต้องบอกว่ามีแพ้เหมือนกันสะดุดในนัดที่แล้วนั่นเองนั่นคือเจอกับราปิดเวียนนาซึ่งอาจจะมามุ่งเน้นในฟุตบอลถ้วยนี้ก็เป็นไปได้นะครับเนาะ เอ่อ ในการเตะมาทั้งหมด เก้า นัดเนี่ย ชนะหกนะครับเสมอสองและแพ้หนึ่งนะครับส่วนผลงานการเป็นทีมเยือนก็ห้านัดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับตัวผู้เล่นนะครับทางเราก็ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเท่าที่ดูฟอร์มการเล่นจากการถ่ายทอดสดนะครับทางด้านสปาร์ตักปาร์คเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมลุกดุดันนะฮะ นะรับไม่ค่อยเป็น <laughs> เช่นเดียวครับทางด้านเรดบูลซาบวกลุกอย่างเดียว รับไม่ค่อยเป็นนะครับทีนี้ก็ต้องมาดูกันแล้วครับว่าใครมันจะเกมลุกดุดันคมกว่ากันนะครับแล้วก็พลาดน้อยกว่ากันแต่ผมยังมองว่าคู่นี้ มันแน่นอนยิงกันระเบิดระเบ้อแน่นอนนะครับแล้วก็โอกาสเสมอก็น่าจะสูงด้วยนะครับคู่นี้สปาร์ตักอ่าสปาร์ตักปาร์คเป็นต่อนะครับก็ขอเชียร์ไปที่เรดบูลซาบวกดีกว่านะครับโอเค ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับรับน้องใหม่อย่างคีโรน่านะครับโอ้โห ทีมอันดับสามจากทางด้านสปลาลิก้าสเปนนะครับเพราะจริงแล้วก็เพิ่งขึ้นเลื่อนชั้นมาได้แค่สองปีเท่านั้นเองนะครับแต่ก็เป็นถึงรองแชมป์ได้เลยนะครับ ไอ้อันดับสามได้เลยได้มาเล่นบอลถ้วยยุโรปเลยนะฮะว่า จริงๆก็สุดยอดนะครับก็คือจริงๆแล้วมันก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้สาขาสองนะฮะ <laughs> คีโรน่าเนี่ยเออ โอเค เอาไปดูสถิติก่อนเลยอ้าวก่อนลืมจะไปดูสถิติคู่นี้เตะเตะตีสองนะครับไม่ใช่ ห้าทุ่มสี่สิบห้านะ คู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะปารีสแซงต์แชร์กแมงในลีกเนี่ยโอ้โหผลงานยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากนะครับนะ เพราะว่าทางด้านหลุยส์เอลิเก้เนี่ยทำทีมได้อย่าง ปราณีตเหลือเกินนะครับแม้ว่าจะเสียผู้เล่นคนสำคัญอย่างเอ็มปั๊ปเป้ไปแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าก็ยังมี เจ้าหนู แบดรี่นะแบดรี่ ทางด้านอะไรวะ แบดรี่มอมอโคนา มอโคนาใช่ไหมเออใช่ปะวะ จะดูก่อน แบดรี่ บาโคล่าเออนี่ที่เคยยิงในยูโรสองพันยี่สิบสี่จำได้ไหมเออนั่นแหละคนนั้นไอ้เจ้าหนูเนี่ย เออ คนนี้มันเนี่ยมันอายุเท่าไหร่เองอายุประมาณสิบเจ็ดอ่าอายุยี่สิบสองปีนะโอเคอะไรก็นึกว่ายังเด็กกว่านั้นนะเออไม่เป็นไร อ่ะก็ ต้องดูกันว่านะครับ ความเฉียบขาดของทางด้านเอ่อปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยก็โอ้ยเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนวะอ่ะยังไม่ได้พูดถึงฟอร์มการเล่นของทางด้านกิโรนาเลยกิโรนานะครับในเล่นในลีกเนี่ยห้านัดชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองนะครับโดยนัดล่าสุดก็โดน บาร์เซโลนานะครับถล่มเละเทะนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นะเออเออ ห้านัดนี้ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับ ส่วน ผู้เล่นของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็ไม่ได้มีผู้เล่นบาดเจ็บไม่ได้มีอะไรนะครับจะมีผู้เล่นบาดเจ็บก็คือผู้รักษาประตูนะครับดันนารุมน่านะครับบาดเจ็บแต่ว่าน่าจะใช้ ซาฟูนอฟนะครับนะหรือไม่ก็เป็นอานาลเดนัสอะไรพวกนี้นะครับมาเป็นผู้รักษาประตูแทน ดันนารุมน่าเพราะว่านัดที่เจอกับทางด้าน เอ่อเอาชนะแบรดเนี่ยดันบาดเจ็บนะครับก็ไม่น่าจะได้ลงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ประตูสำรองส่วนคนอื่นๆครบหมดทุกคนแม้ว่าจะเสียอูกาเต้ไปให้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปก็ตามแต่ว่าก็ยังมีฟาเบียนรุยนะครับแล้วก็เอเมอรี่นะครับเจ้าเนเวสนะครับพวกนี้นะครับวิตินยาก็ยังอยู่นะครับ แนวรุกก็ไม่ต้องห่วงนะครับมาโกอาเซนซิโอนะครับบากอร่านะครับแล้วก็มูซาอุสมานเดมเบเล่นะครับนี่นี่เป็นไง แล้วก็ยังมีกงเซลูอ่า <laughs> แนวรับก็มีฮาคิมี่นะครับได้มากินยอสกลับมาด้วยนะครับแล้วก็เตโนริโอแล้วก็ เอ่อ อะไรนะวะ มันชื่ออะไรวะ เอ่อ นั่นแหละอีกคนหนึ่งนะ มังดี้ป่ะใช่เออนั่นแหละ ก็ดูแล้วนะครับ กิโลน่า ไม่น่าต้านไหวนะครับนะน่าจะโดนไม่ต่ำกว่าสองลูกแน่นอนคู่นี้ขอเชียร์ไปที่ทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงดีกว่านะครับเพราะว่าความเขี้ยวนะครับแล้วก็ประสบการณ์น่าจะเยอะกว่ากิโรนาแน่นอนนะครับแม้ว่ากิโรนาจะเป็นทีมที่เล่นได้ดีก็ตามนะครับ เอาละมาถึงคู่สุดท้ายนะครับนี่เป็นการรีแมตช์นะครับ นัดชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเรือใบสีฟ้าของเราพบไอ้งูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นัดชิงชนะเลิศนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเอาชนะอินเตอร์ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยการทำประตูของโรดี้นะครับแล้ววันนี้โรดี้ก็ฟิตแล้วด้วยสิอินเตอร์จะเอาอย่างไรนะครับเออก็ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับอ่า มาดูผลงานนะครับของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานี่ยังไม่พ่ายแพ้ให้ใครเลยนะครับแล้วก็ดาวยิงตัวเก่งอย่างเออริงเบลฮาแลนเล่นเล่นเล่นมันเล่นไปสี่นัดมันยิงไปเก้าประตูมันบ้าไปแล้วนะครับสำหรับ ไอ้เจ้าเด็กยักษ์คนนี้นะครับจอมมารบูนะฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ด้วยการที่เป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับวางระบบการเล่นนะครับอ่าการใช้การสอดซ้อนนะครับแม้ว่าจะไม่มีโรดี้ก็ตามนะครับ โรดี้เพิ่งจะได้มาลงในเล่นใน สี่สิบห้า นาทีนะครับในนัดที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้สองประตูต่อหนึ่ง ก็ ถือว่าน่าจะพอฟิตทันนะฮะที่จะได้ลงมาด้วยนะครับ เออ ส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแหมเสียฟอร์มอย่างแรงนะครับ drop ตัวผู้เล่นสำคัญไว้เจอกับแมนซิตี้นะฮะแล้วบุกไปเล่นกับมอนซ่าเสมอกับมอนซ่าซะอย่างนั้นนะครับนะอ่าอย่างที่ผมบอกไว้เลยในนัดก่อนหน้าหนูนะฮะที่ผมให้ทัศนะไว้ว่าเชียร์ที่มอนซ่าดีกว่าเพราะว่าอินเตอร์มีแมตช์สำคัญในการที่จะต้องมาเจอกับทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เลยไม่น่าจะชนะขาดนั่นก็เสมอซะอย่างนั้นเลยก็รับประทานเต็มไปนะครับ ก็ในนัดในลีกเนี่ยแข่งสี่นัดเนี่ยชนะสองและเสมอสองยังไม่แพ้ใครนะครับ ตัวผู้เล่นนะครับกองหน้าเป้าของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คงจะเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แน่นอนนะครับแล้วก็ อาจจะใช้โรดิโก้นะครับมายืนคู่กับทางด้าน แบร์นาโดซินวาหรือเควินเดอบรอยหรืออาจจะพักเควินเดอบรอยและใช้ฟิลโฟเดน หรือใช้ใครก็แล้วแต่อ่าอ่าโควาซิตพวกนี้ก็ยังได้อยู่นะครับกุนโดกันก็ยังอยู่โอ้โหเลือกไม่ถูกจริงๆนะครับในแนวรับทั้งแนวรับ ไอ้กองกลางแนวรับแล้วก็แนวรุกนะครับ รวมถึงแจ็คกีลิดมาติอุสนูนเยสนะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยอ่านะโอเคส่วนแนวรับนะครับก็คงจะต้องใช้อ่าอาคันจีนะครับอ่า รูเบนดิอาร์จัสโกกวาดิโอนะครับคายวอลเกอร์หรืออาจจะเป็น เลวิสนะครับนะ เพราะว่าทางด้าน อา อาเก้บาดเจ็บนะครับก็ต้องดูกันว่าจะเป๊ปกวาร์ดิโอล่าจะจัดตัวผู้เล่นแบบไหน เจอกับทีมงูใหญ่นะครับ ส่วนทางด้าน อินซากินะครับก็ได้ผู้เล่นนะครับในการ มาเจอกับอินเตอร์เนี่ยไอ้มาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ค่อนข้างครบนะครับนะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมจากการที่เสียไปอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่าอินเตอร์เนี่ยเสียทางด้าน อ่าดิมาโก้ไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็อนาโตวิชนะครับกองหน้าตัวเก่านะครับแล้วก็ไทยอนบัคคเนนนะครับวิงแบ็กนะครับแคนาแคนาดาที่เจ็บนะครับ เอ่อแล้วก็จะไม่มีฮัวกิน กอเรียนะครับไม่ได้ลงทะเบียนในรายการนี้ด้วยนะฮะก็เลยไม่มีชื่อนะครับนะแต่ก็คนอื่นก็น่าจะพอเล่นได้อยู่แล้วล่ะครับนะไม่ว่าจะเป็นปาวาดนะครับ อาเซบี้นะครับบาสโตนี่นี่กลับมาแน่นอนนะครับรวมไปถึงกองกลาง ตัวรุกเชิงสูงอย่างบาเรล่านะครับแล้วก็จับคู่กับทางด้านชาฮาโลกูแล้วก็มากิตยานนะครับ ส่วนวิงแบ็กก็น่าจะเป็นดาเมียนหรือก็ดีมาโก้นะครับนะ แล้วก็กองหน้าก็คงจะเป็นมาคัสตูรามกับกัปตันทีมอย่าง ทางด้านเราตาโร่มาติเนสกัปตันทีมที่เท้าบอดเหลือเกินนะช่วงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะยิงได้หรือเปล่าในนัดนี้โอเค ผมดูแล้วคู่นี้น่าจะสูสีดูดีคู่ขี้กันเหลือเกินนะครับ ถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ ก็ไม่น่าจะยิงเละเทะแน่นอนนะครับนะเขาเขาคงไม่ปล่อยให้ฮาแลนด์หลุดไปได้ขนาดนั้นแน่นอนนะครับสำหรับการเล่นอย่างทีมอินเตอร์มิลานนะครับแต่ว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยจะมีศึกหนักในการที่จะต้องไปพบกับ เอ ซี มิลานแต่ดูสภาพของ เอ ซี มิลานแล้วก็ไม่น่าจะสู้อินเตอร์ได้นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีเกมหนักเหมือนกันนะครับคือต้องต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้ว น่าจะต้อง ถนอมกันนิดนึงอาจจะชนะกันไม่ขาดคู่นี้ยังไงผมขอเชียร์ไปที่อินเตอร์ก่อนดีกว่านะครับ เอาล่ะก็เรียบร้อยกันไปสำหรับสามคู่สามทีมใครเห็นด้วยก็ตามกันมาใครมาเห็นต่างก็ ออกไปได้เลยนะครับนะครับนะตัดสินใจกันเอาเองนะครับเป็นแค่แนวทางให้กับเพื่อนๆเท่านั้นนะครับ ส่วนใครนะครับที่ เอ่อเข้ามาดูแล้วชอบคลิปที่ผมทำนะครับแล้วก็ทัศนะที่ผมให้ไว้นะฮะขอกำลังใจคนละเล็กคนละน้อยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ผมด้วยนะครับหรือคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันเล็กๆน้อยๆก็ขอ ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาชมในช่องแล้วยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งติดตามก็ฝากกดไปด้วยละกันนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆที่ผมเอามาลงทุกวันนะครับโอเคส่วนใครที่อยาก ร่วมรุ้นร่วมเชียร์ร่วมสนุกกับฟุตบอลไปกับผมนะครับก็แอดไปที่ ไลน์ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกก็คลิกที่ลิงก์ตรง description ได้เลยนะครับ ถ้าบอกว่ามาจากช่องของผมเนี่ยจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะเอาละวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ